ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ ภารวีกดนอกค่ะ
พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับเวลา 4 ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีช่อง 73 นี้นะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นกล่อง PSI จะสามารถรับชมเราที่ช่อง 73 ค่ะ แล้วก็ช่อง 117 เนาะ
ครับ
มี 2 ช่อง แล้วถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมประเภทอื่นนะคะ ถ้าเป็นกล่อง GMM-Z นะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 ค่ะ มีทาง Facebook Fanpage ด้วยบ้านบ้านทีวีนะคะ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี 73 Channel แล้วก็ทาง www.banbantv73.com ด้วยค่ะ
ถ้ามือถือก็ search คำว่า กังฟูเพย์บอยภาษาไทยเท่านั้นครับถ้าก็จะได้ดูย้อนหลังเป็นร้อยๆคลิปเลย
กังฟูเพย์บอย ค่ะ ค่ะ รีรันของเราก็จะขึ้นมาให้ได้เลือกชมเนาะ
นะ แล้วก็ยืนยันนะครับ ท่านที่อยู่ในวงการนี้ถ้าจะเอาคลิปของเราไปออกอากาศไปต่อยอดยังไงเชิญเลยครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเรายืนยันเพราะว่าอันเนี้ย
ค่ะ อืม
มันเป็นสาระความรู้
ค่ะ
ที่ ไม่มีในบท
มันไม่มีตำราตายตัวไปหาอ่านที่ไหนก็ไม่ได้
ไม่มีตำนานไม่มีบทไม่มีฉบับอะไรทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่เราพยายามนำเสนอในเรื่องของความเป็นจริง
ค่ะ
ในทุกวันนี้ออกมาเพราะทุกวันนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องเพศ
คนก็จะคิดไปแต่ว่าแบบ
ก็ยัง เป็นเรื่องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสกปรกเป็นเรื่องของความทะลึ่งลามกหยาบคายอะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมันก็คือมันจะมีต้นเหตุของปัญหาแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาที่แบบแต่ละคนได้ไปทดลองมาแล้วซึ่งถูกมั่งผิดมั่งอย่างเงี้ยบางทีไปได้ข้อมูลอันนี้มา
ไอ้ส่วนนั้นมา ทีนี้
ค่ะ
ไอ้เรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่มีแต่ความรู้สึกนะ มันอยู่ที่อารมณ์
ค่ะ
อยู่ที่ความเข้าใจ
ค่ะ
อยู่ที่ความมีน้ำใจความอะไรต่างๆอะไรทุกอย่างมันต้องผสมผสานกันหมดบางคนเห็นไหมรักกันแทบจะเป็นจะตายแต่ฆ่ากันได้
การแสดงออก ค่ะ อื
มันรักยังไงนะ
ม
รักสุดหัวใจเลยโอ้โหหึงหวง
ฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
กลัวจะไปมีชู้กลัวจะไปมีอะไรแต่ไปฆ่าเขาได้
อื
อ้าวลองเข้าใจดิลองทำความรู้จักสักหน่อยดิ
ม ค่ะ
รัก แต่ทำร้ายได้
เออ
ทำลายได้
เพราะว่าคนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ใช่ไหมคะนา
จริงๆเนี่ยไอ้ความรักเนี่ย
ค่ะ
เขาจริงๆแล้ว ในสาระแห่งความรักนะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดกันตรงๆแล้วบอกว่า รักแท้คือการเสียสละ ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
เราอยากให้เขาได้ดีไหม อยากให้เขามีความสุขไหม
อืม
ทีนี้ไอ้ของบ้านเรานี่มันรักแล้วเนี่ยกูจะเป็นเจ้าของมึง
ค่ะ
กูไม่ให้มึงไปอยู่กับใคร
ค่ะ
กูจะยากจนยังไง
ก็ต้องกัดก้อนเกลือกินด้วยกัน
กูก็ไม่ให้มึงไปรวย กูก็ไม่ให้ไปรวยมึงจะต้องมายากจนกับกูมา
อืม
อดอยากกับกูคิดอย่างนั้นน่ะ
อื ม
นี่เรื่องจริงเลย
อื
คิดอย่างนั้น
ม
คนที่เรารักเนี่ยถ้าเขาก็จะไปได้ดีเขาจะมีความสุขเราต้องปล่อยให้เขาไปนั่นถึงจะเป็นรักแท้
ค่ะ ต้องเอาเขาไปวางไว้ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะถีบตัวเองไปหาเขาเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่มัน คือจริงๆของเรามันรักแบบหึงรักแบบหวงรักแบบใครจะมายุ่งไม่ได้ใครจะไม่ได้มึงเป็นของกูกูต้องเป็นเจ้าของมึงคนเดียวอะไรอย่างนั้นความคิดอย่างนั้น
เหมือนเด็ก
ไม่ได้มีความกว้างในความคิดเลย
อืม แล้วอย่างนี้ควรที่จะเขาเรียกว่าปรับทัศนคติเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยนความคิดยังไงอะคะ
ยาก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 เพราะว่าสังคมบ้านเรา มันยังถูกครอบงำด้วยตรงนี้ ไม่งั้นของฝรั่งของพวกฝรั่งก็ไม่ได้ยกย่องว่าเขาดีนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้ยกย่องว่าเขาดีเลยแต่เขามีสังคมเขาคือเฮ้ยลองอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วเราไปด้วยกันได้ไหมถ้าไปด้วยกันได้โอเคเราก็ จับเป็นคู่แต่งงานกันแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเรามันไปรู้สึกว่าเส้นทางมันไปไม่ได้เราก็แยกย้ายจากกัน
อืม เขามีความเขาเรียกว่าความแฟร์ความยุติธรรมในเรื่องความรู้สึกเนาะ
แต่ทีนี้ รู้แต่ว่า บ้านเราเนี่ยมันถือไอ้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นหัวใจ
ผัวเดียวเมียเดียว
ตรงนี้ต่างหากตรงนี้ต่างหาก
ค่ะ
ถ้าถามว่าดีไหมดี
อืม ค่ะ
ดีแต่ มันก็ ดีอย่างเสียอย่าง
ปัจจุบันมันทำได้จริงหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
ก็ทุกวันนี้ไงก็ ไอ้ความรักเนี่ยรักแล้วมึงต้องตาย
<laughs> ค่ะ อืม
เห็นไหมหย่ากันไป3 ปี 4ปีอย่ากลับมาง้อขอคืนดีถ้าไปมีแฟนใหม่ถ้าไม่รักฉัน
รักอำมหิต
เป็นต้องตายจากกันนั่นเหรอความรัก
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคู่ของเราเนี่ยมันเป็นนิสัยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
มันอยู่ที่โชควาสนาของตัวเองแหละ
อุ้ย
ที่เราจะได้คนแบบไหนคนแบบไหน
อื
ถูกป่ะ
ม
บางคนก็ดีดี
ค่ะ
เสียสละทุกอย่าง
ค่ะ
ทุ่มเททุกอย่าง
ค่ะ
เลิกแล้วต่อกันก็ยอม ใช่ไหมแต่บางคนน่ะ
อืม
มึงตายมึงต้องตาย
คนยอมก็มีคนไม่ยอมก็มีเนาะ
มึงต้องตายไม่เอาน้ำมันราดก็เอามีดแทงเอาปืนยิงเผาบ้าน
อืม มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนแบบสัญเอ้ยไม่ใช่สัญชาตญาณไม่ใช่สันดานดิบของคนแต่ละคนเลยหรือเปล่าคะอาอย่างนี้นะ
มันแล้วแต่ ว่า ต้นกำเนิดของความเป็นจริงเนี่ย ของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เราไม่พื้นเพของเราเนี่ยเราในเรื่องความรักเราไม่มี เป็นความรู้ที่จะกว้างขวาง
ค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยรักแล้วรักเลย
มันต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเนาะ
รักแล้วรักเลยก็เหมือนกับเด็กอ่ะ
อืม
พอได้ตุ๊กตามาตัวละหวงไม่ให้ใครเล่นเนี่ยแหละนี่
อืม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าตุ๊กตาที่ได้มาแล้วเอ๊ะมันสวยแล้วก็แบ่งให้คนอื่นเขาดูมั่งแบ่งให้คนอื่นเขาดูมั่งใช่ไหมล่ะมันก็ธรรมดา
อืม ต้องรู้จักแบ่งปัน เอาไปเล่นไหม อืม
แต่จิตใจไม่สามารถที่จะทำได้แบบนั้นถ้าเป็นของเราแล้วใครจะมาแตะก็ไม่ได้ใครจะมาอะไรก็ไม่ได้นี่ไง
อืม ค่ะ
เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
อืมถ้าอย่างนี้คือต้นตอของความรู้สึกความคิดแบบนี้มันมาจากไหนคะคุณอาที่ทำให้แบบปกติคนไทยก็เป็นเมืองพุทธนี่
คือ เป็นสัญชาตญาณ เป็นสัญชาตญาณมาว่าหลายๆอย่างแม้แต่คำสอนของพ่อแม่นะอย่ากระเลียกระลาดอย่าไป
อ๋อ ค่ะ บางทีมันมีคำสอนแบบของผู้ใหญ่ที่แบบเราฟังแล้วเราก็งงๆอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลยบางทีแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
แต่เขาต้องการให้เราดีไง
เขามีกุศโลบายแต่บางทีเราไม่เข้าใจกุศโลบายของเขาแล้วสมัยนี้เขาก็ไม่ได้อธิบายให้เราฟังเราก็เลยแบบเอ๊ะ
คือไปตอนนี้อย่าไปพูดถึงไอ้เรื่องไอ้โบราณเลยพูดถึงว่าปัจจุบันนี้เห็นปะ
ค่ะ
แค่มีมือถือมันก็หากันได้แล้วอะ
วันนี้หวยออก
ใช่ไหมแค่มีมือถือมันก็ได้กันแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมนัดเจอกันได้กันอะไรกันได้ไม่ได้ศึกษา
อื ม ใช่ง่ายอ่ะ
จิตใจไม่ได้ศึกษาอุปนิสัยใจคออะไรเลย
เดี๋ยวนี้คนมองจากรูปลักษณ์ภายนอกกันซะเยอะอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ความรักในปัจจุบันนี้เราตามไม่ทันหรอกครับ
อื
เราตามไม่ทันกับมันเพราะว่าความคิดของแต่ละคน
ม อืม
เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเองแล้วมันจะเจอกันได้ยังไง เพราะทุกวันนี้อย่างเห็นไหมอย่างพวกดาราผู้ชายหล่อหล่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
หุ่นดี ดาราผู้หญิงสวยสวย
ซุปตาทั้งคู่
หน้าตาซุปตาทั้งคู่แต่ไปด้วยกันไม่ได้
ค่ะ คบกันแป๊บเดียว
ไอ้สวยแต่สวยสวยกับหล่อนี่มันไปด้วยกันไม่ได้เราคิดเอาเองแล้วกันว่าไอ้
มีแต่คนเชียร์ อื ม
ไม่สวยกับหล่อกับไอ้ไม่หล่อกับสวยแล้วมันจะไปกันยังไง ใช่ไหมถ้าเราคิดว่าหล่อกับสวยอ่ะมันยังไปกันไม่ได้เลยถ้าเราคิดตรงนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะทุกวันนี้นะ
อืม ค่ะ
ผู้ชายไม่หล่อเราสังเกตดูนะครับผู้ชายไม่หล่อเนี่ยมักจะมีเมียสวย
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะอะไร เพราะ ผู้ชายที่ไม่หล่อเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีปมด้อย
เอาใจ
เอาใจเอาใจเอาดูแลเอาใจใส่อะไร
อื
ถูกไหม
ม
ผู้หญิงก็เหมือนกัน
ค่ะ
ผู้หญิงสวย
ค่ะ
มักจะได้ผู้ชายไม่หล่อ
อืม
ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ต้องมีคนเอาใจเยอะแน่เลยเราก็ต้องเอาใจให้มากกว่าคนอื่นเพื่อที่จะช่นะใจเจ้าหล่อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช ก็ นี่ไงนี่ไง ทีนี้ถ้าหล่อกับสวยมาเจอกันฉันหล่อฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจฉันสวยอ่ะฉันก็ไม่จำเป็นก็ต่างคนต่างไม่ง้อเพราะฉะนั้นสวยกับหืล่อไม่ค่อยได้เจอกันหรอก
ฉันเลือกได้ ฉันตัวเลือกเยอะ อ มอีโก้ใส่กัน
แต่เจอกันได้นะ
ค่ะ
สักระยะเดียวแล้วคอยดูดิ
อืม
ลองสังเกตดูเยอะแยะเลย พอ4 ปี 5 ปีมีลูกคนหนึ่งเรื่องอะไรแยกแล้ว เข้ากันไม่ได้แล้ว
อืม อืม
เข้ากันไม่รู้เท่าไหร่แล้วอย่าเข้ากันไม่ได้ นี่ไงก็เนี่ยเพราะฉะนั้นเรามุมมองทีนี้ไอการที่เราจะ มีลูกหลานสืบทอดไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็ควรจะต้องมีบทบาท
ค่ะ
มีวิธีการมีรูปแบบในการที่จะ สอนให้เขาเนี่ยได้รู้จัก
ค่ะ
ได้จังหวะได้อะไรต่างๆอะไรเนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
ค่ะ แต่คุณอาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบผู้หญิงหน้าตาดีผู้ชายหน้าตาไม่ดีหรือผู้ชายหน้าตาดีหรือผู้หญิงหน้าตาไม่ดีเงี้ยหนูนึกขึ้นได้เพื่อนหนูคนหนึ่งอะคุณอาเขามีมันเป็นวิธีเลือกคู่ของเขานะอันนี้หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาบอกว่าเขาอะไม่ชอบคนหน้าตาดี เพราะคนหน้าตาดีอะนิสัยจะไม่ดี
เดี๋ยวนี้มันเยอะเลยมันมีรูปแบบอ่ะเดี๋ยว
คนหน้าตาไม่ดีนิสัยไม่ดีก็มีตั้งเยอะ
เอาพักก่อนเดี๋
เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกับเรื่องนี้กันต่อในช่วงต่อไปค่ะ
ยวเรามาเข้าต่อ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะดีเจวิยาค่ะ เบรกที่ 2 แล้วค่ะช่วงสุดท้าย
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณ
ทางบ้านบ้านทีวี
ทางบ้านบ้านทีวีช่อง
ค่ะ
73เนี่ยครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราทิ้งคำถามไว้เรื่องสเปคค่ะคุณอาผู้หญิงชอบผู้หญิงสวยชอบผู้ชายไม่หล่อผู้ชายหล่อชอบผู้หญิงไม่สวย
แล้วเดี๋ยวนี้นะแล้วเดี๋ยวนี้จะบอกให้นะ
คะ
เยอะๆนะ ผู้หญิงอายุน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชอบคนสูงวัย
อ
เยอะนะ
ืม
ชอบคนสูงวัย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องตัวเงินตัวทองเข้ามาเกี่ยวแต่ว่ามันก็มีส่วนผสมผสาน
อืม
แต่ว่า
ไม่ใช่ซะทั้งหมด
ถ้าในบทบาทของความเป็นจริงแล้วก็ความนั่นจริงๆแล้วก็
ค่ะ
ผู้ชายที่สูงวัยเนี่ย เขาเข้าใจชีวิตมากกว่า
ค่ะ อ๋อหนูว่าน่าจะแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าแล้วก็คือ
เขาเป็นผู้ใหญ่เขารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรผ่อนหนักผ่อนเบา
เออ เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่
ใช่ไหม แล้วไอ้อารมณ์เนี่ย มันอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่แบบกระชากลากถูหรืออารมณ์แบบตวาดแวดแวด
คุมอารมณ์ได้
เพราะ
อืม
คนสูงอายุจะใช้น้ำเย็นเข้ากล่อม
ค่ะ
พอรู้ว่าตัวเองสูงอายุปุ๊บเนี่ยการที่จะเอาคนที่อายุน้อยกว่าให้อยู่กับตัวเนี่ยจะต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
ค่ะ อ
จะต้องใช้ปลอบปืระโลมต้องใช้อะไรเหมือน
ม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ มันชัดเจน แต่ทีนี้ เยอะๆนะ เท่าที่เคยสัมผัสแล้วก็เคยรับรู้มา
ค่ะ
ผู้หญิง พูดง่ายๆเลย100เนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าอายุน้อยๆนะ
ค่ะ
ร้อยละ30
ค่ะ
30นั้นนะจะบอกว่าชอบผู้ชายที่สูงอายุ
อื
อีก70 นะยังชอบวัยรุ่นอยู่อันนั้นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ม ค่ะ
ถ้าถามคนสูงอายุ ผู้ชายอันนี้เอาผู้ชายก่อน
ค่ะ
ร้อยทั้งร้อยก็ต้องชอบวัยรุ่นอยู่แล้ว
ค่ะชอบอ่อนกว่า
ชอบอายุน้อยกว่าอยู่แล้ว
ยิ่งอ่อนกว่าเยอะยิ่งดี
ยิ่งอ่อนยิ่งดีเพราะอะไรเพราะมันเป็นแรงกระตุ้นไง
<laughs> ค่ะ
มันเป็นแรงสัมผัสมันเป็นแรงอะไร
ค่ะ
ทีนี้ใช่กันพอเรากลับกันมาปุ๊บ
ผู้หญิงสูงอายุเหรอคะ
เอาผู้หญิง ที่สูงอายุ
ก็ต้องชอบผู้ชายอ่อนกว่า
เชื่อไหมล่ะผู้หญิงที่สูงอายุเนี่ย เขาก็ชอบ ผู้ชายวัยรุ่นนะ
อืม
เพราะยังไงมันเหมือนกับเป็นการแรงกระตุ้นไง
เพราะว่าเหมือนแบบตัวเองจะได้กลับมารู้สึกอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคะ
แต่ สังคม
ค่ะ
หน้ากาก
อืม
แล้วก็ประเพณีอะไรต่างๆมันไม่อาจที่จะแสดงออกได้เลย
ค่ะ อืม
เราสังเกตดูดิ
ค่ะ
ถึงบางทีต้องหน้านิ่วหน้าขวานนะจำทน
ค่ะ
ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
แต่เห็นน้อยรายนะที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองแสดงออกแบบตามที่ตัวเองต้องการจริงๆอ่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว แน่นอน ผู้ชายที่สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
พอได้อายุที่น้อยกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอก
เพราะว่าตอนนั้น <laughs> ค่ะ
ในความรู้สึกในความรู้สึกในความจริงใจ
ค่ะ
ผู้หญิงที่สูงอายุได้ผู้ชายที่อายุน้อยกว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ความจริงใจแล้วก็ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกัน
ก็ต้องมีความ
เพราะมันแตกต่างไงมันแตกต่างเพียงแต่มันมีบางอย่างที่กั้นอยู่
ระแวงตะขิดตะขวงกันอยู่ใช่ไหมคะ อืม
บางอย่างที่ทำให้ตัวเองสมหวังกั้นอยู่
อ
แน่นอืน
ม
ผู้ชายที่สูงอายุเนี่ยพอจะเอา อายุน้อยกว่าให้อยู่กับตัวเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องมีเงินทองในการเปินโปในการเอาใจ
ค่ะ ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ใช่ไหมล่ะมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ผู้หญิงก็เช่นกันพอสูงอายุ มันก็ต้องมีเงินปนเปื้อแล้วก็มีการสิ่งแลกเปลี่ยนให้เด็กผู้ชายให้หนุ่มชายหนุ่มเนี่ยอยู่กับตัวเองทั้งที่ตัวเองสูงอายุ
อืม เพราะว่าจะรู้สึกว่าแบบคนที่สูงอายุกว่าก็คือต้องเป็นคนให้คนที่อ่อนกว่าหรือเปล่าคะอา
ก็ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นคนที่ให้
อืม
ถ้าไม่ให้แล้ว มันจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบยังไง
อื
ผู้ชายสูงอายุเนี่ยที่ได้เปรียบก็เพราะเป็นผู้ให้ไง
ม อ๋อพอให้ปุ๊บก็เรียกร้องได้
แน่นอนแต่ถ้าผู้ชาย
อ๋อ
อายุรุ่นเดียวกันถ้าวัยรุ่นเดียวกันมันก็มีแต่ความกระตือรือร้น ในความหมายของความเป็นจริงมา
ค่ะ
ทั้งสาวทั้งหนุ่มทั้งหล่ออะไรมันก็ ไอสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะสามารถโน้มน้าวจิตใจกันได้
อืม
ผู้หญิงสูงอายุ มันก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเพื่อจะโน้มน้าวเอาเด็กหนุ่มเนี่ยเข้ามาอยู่ในกับตัวเองได้
อืม
แต่ว่า ในธรรมชาติที่แท้จริงแล้วมันได้ระยะเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เชื่อเหอะ ขนาด80 ล้าน90 ล้านยังเอาไม่อยู่เลย
ถ้ามันไม่ใช่ความจริงใจจริงๆมันก็แบบฉาบฉวยมันก็แป๊บเดียวอะเนาะอย่างว่า
ขนาด 8-90 ล้านยังเอาไม่อยู่เลยเห็นไหม
<laughs>
ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายที่มีเงินเยอะแล้วก็ปนเปื้อทุ่มเทอะไรต่างๆอะไร อย่าไปคิดว่า จะได้จากใจจริงเหมือนกันนะ มันก็
เงินซื้อคนได้ไม่ทุกคนเงินซื้อใจได้ไม่ทุกคน
ธรรมชาติอะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ย มันต้องการอะไรมันก็รู้ๆกันอยู่
ค่ะ
วัยเดียวกันน่ะมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
อื
มี
ม
เพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ ร่ำรวยอะนะเป็นเศรษฐีอะพยายามปนเปื้อเอาใจแต่สุดท้ายเห็นไหมทั้งรถก็ซื้อให้ทั้งบ้านก็ซื้อให้อะไรซะสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เด็กนั่นก็
เอาไปหมดเลย
ไปมีแฟนหนุ่ม
<laughs> อ
เนี่ยนี่ไง
ืม
มันไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกไอ้เรื่องธรรมชาติอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งแลกเปลี่ยนเนี่ยคุ้มกันไหม
คุ้มไหมพอใจหรือเปล่า
คุ้มไหมพอใจไหมท่าน
ถ้าเสียไปเยอะแต่พอใจก็โอเค
ก็เหมือนกับ ผู้ชายเราเนี่ย
ค่ะ
เราไปเที่ยวบริการ
ค่ะ
เราจะไปล็อกเอาตัวเขาเหรอ
เขาว่า ไปแจกดิ้งโคโยตี้ดีกว่าแจกดิ้ง
ล็อกเอาตัวเขาเหรอล็อกเอาใจเขาเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็แค่ผ่านไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียววันหน้าติดใจก็มาใหม่
อืม อื
ผู้หญิงก็เช่นกัน
ม ค่ะ
ผู้หญิงก็เช่นกัน
อืม
วันหน้าก็มาใหม่ ทำไมอ่ะ
แล้วอย่างนี้แบบหลายๆคนไปเสาะแสวงหาแบบเขาเรียกว่าตัวช่วยที่จะทำให้แบบฝ่ายตรงข้ามที่เราหมายตาพึงตาเนี่ยแบบมาอยู่กับเราไปหาทำเสน่หา
จริงๆจริงๆก็นี่แหละก็ถึงบอกว่าไงความเป็นธรรมชาติของคนเนี่ยถ้าเราเข้าใจในความเป็นธรรมชาติรู้จักได้รู้จักเสีย
เออ ค่ะ
นะรู้จักทีได้ยอมรับความเป็นจริงแล้ว
ยอมรับความจริง ค่ะ
เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขที่สุด
อืม
บางคนเสียไม่ยอม
จริงๆแล้วเราควรที่จะคิดว่าแบบ
จะเอาแต่ได้อย่างเดียว
ละเขาเป็นคนเลือกเนาะไม่ใช่เราเป็นคนเลือกเขาเลือกที่จะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะการใช้ชีวิตบางคนเห็นไหม
อืม
ทำผิดอารมณ์วูบเดียว
ค่ะ
ฆ่านะฆ่า ทำวิบากกรรมอะไรต่างๆแล้วตัวเองต้องไปติดคุกไปนั่งสำนึกในคุก
ค่ะ แล้วไปสำนึกในคุก อืม
ไม่ มันไม่ใช่เลยอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย มันถึงบอกว่า
มันห้ามไม่ได
ใช้สติ้ ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้นะ
อืม ค่ะ
ไออารมณ์ทางเพศเนี่ยมันทำให้คนเราเนี่ยเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิถีของตัวเองแล้วไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองนะ คนที่รับเคราะห์รับกรรม
เปลี่ยนชีวิตคนรอบข้างคนที่รัก
คนรอบข้างเรารับเคราะห์รับกรรมไปด้วยนะ
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยด้วย
บางทีพ่อแม่แก่เฒ่าอย่างเงี้ยแทนที่เราจะเลี้ยงดูเรากับมีอันเป็นไปแล้วพ่อแม่จะเอาที่ไหนไป
อืม ค่ะ
หากินหาใช้ตอนแก่เฒ่าเลย
ก็เรื่องแบบนี้มันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ค่ะอย่างสมมุติอย่างเช่นแบบสังเกตดูยังง่ายๆเวลาเราหิวมากๆอย่างเงี้ย เราหิวมากๆเรายังแบบตวาดใส่เพื่อนใส่ใครที่อยู่ข้างๆก็แบบเอ้ยหิวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างสมัยก่อนก็มีไอ้กุกกองน้อยฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรเนี่ยกุกกองน้อยเห็นไหม
ก็ยังห้ามไม่ได้เลย กองข้าวน้อยค่ะแม่ อืม ค่ะ
พอเวลาหิวเห็นข้าวนิดเดียวแต่พอกินเข้าไปจริงๆมันอัดแน่นโอ้โหมันเยอะเนี่ย
กินไม่หมด อืมนี่ขนาดแค่เรื่องความหิวนะยังไม่รวมไปถึงเรื่องความรักที่แบบจะต้องแบบเอาชนะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยมันทวีคูณไปใหญ่เลยนะ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอย่าง
อืม
ในวงจรของมนุษย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ความหิวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
ความหิวนี่ มันยังแข่งแย่งมันยังลักขโมยกันได้แต่ยัง
ค่ะ
การคิดฆ่ากันเนี่ยน้อยนะ น้อยนะความหิวน้อย
น้อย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 
แต่ถ้าความรักความใคร่เนี่ย จะเอาชนะได้ก็ต้องฆ่ากันให้สะใจ
เนาะไม่มีเหตุผลเลยอะ
ถูกไหมใช่ไหมล่ะทุกวันนี้เราดูข่าวดิ
ค่ะ
นะ ฆ่ากันหึงกัน นะ เอารถชนกันเอาตามยิงกันตามอะไรกันอะไรกัน
ค่ะ น้ำมันราดไฟเผาโอ้โห
นี่แหละนี่แหละนี่แหละมัน เราต้องมีสตินะ
อืม
เพราะทุกวันนี้ เราถูกไอ้ความเจริญไอ้ความทันสมัยอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันนะ
บางทีดูหนังที่แบบมันมีอะไรเนื้อหารุนแรงไปมันทำเลยทำให้เราแบบ
ไอ้นี่ส่วนหนึ่ง
อันนี้หรือเปล่าคะอา
เอากันอย่างนี้ดีกว่า บางทีกระเป๋าใบหนึ่งอะเราซื้อตามตลาดนัดใบหนึ่งก็ประมาณ100 เดียว
ค่ะ
แต่บางคนทำไมต้องถือใบละ 30,000 50,000 ไม่เข้าใจ
อยากโชว์
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์ว่าถือกระเป๋าแพง
นี่ไง
ว่าตังเหลือ
ก็นี่ไงล่ะก็นี่ไงล่ะคือเราต้องเข้าใจตรงนี้เท่านั้นเองถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
นี่ขนาดอาเมื่อวานนี้อาเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
นึกอยากจะกินข้าวเหนียว
ค่ะ
ไม่ได้กินมาเป็นปีละ
ค่ะ
นึกอยากกินข้าวเหนียวก็ซื้อไอ้หมูฝอยมาด้วย
ค่ะ
เอามากินเฮ้ยอร่อยเว้ย
นานๆที
โอ้กินจนอิ่มเลยนะ
ค่ะ
แล้วมานั่งนึกเฮ้ยหมูฝอยกับข้าวเหนียวเนี่ย35 บาท
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว ถ้าเราไปกินมื้อหนึ่งเนี่ยมีต้มยำมีผัดปลาผัดอะไร
เยอะกว่านี้เยอะ
500-600 เฮ้ยแล้วข้าวเหนียว 30 บาทเราก็อิ่มแล้ว
<laughs> แค่นี้ก็อิ่มได้แล้ว ค่ะ
เนี่ยทำให้เราเริ่มคิด
อื
ว่าเราเนี่ยในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับกระเป๋าใบละ
ม
50,000 กับกระเป๋าใบละ100ค่ามันใส่ตังเท่ากันใส่อะไรก็ได้เหมือนกัน
ค่ะมีเติมมีเสริมแค่เท่าที่จำเป็นก็พอเนาะ
ใช่ใช่ แต่คุณสุภาพบุรุษนะครับ
ใช่
ทุกวันนี้ผมบอกเลยนะครับถ้าสมรรถภาพทางเพศ
ห้ามขาดตกบกพร่อง
เสื่อม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับสมรรถภาพถอยเสื่อมไม่ค่อยแข็งแรงมันเสริมมันเติมมันบำรุงได้ครับอย่าปล่อยให้มัน
ค่ะ
ให้มันยืดยาวไปนะครับถ้ายืดยาวไปแล้วมันก็เหมือนกับเป็นโรคเรื้อรังที่มันจะรักษาได้ยาก
เสื่อมแล้วเสื่อมเลย
ตัวนี้ครับ
ฟื้นฟูมันขึ้นมา
ผมแนะนำเลย Double Max Plus ที่น้องบิยาถืออยู่ในมือนี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นสมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการเสริมสร้าง นะ
ฟื้นฟ
เสริมสูร้างฟื้นฟูสมรรถภาพของเพศชายไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ รับรองแคปซูลเดียวท่านจะรู้สึกตัวเลยว่ามันกระเตื้องขึ้นมาดีขึ้นแล้วดีวันดีคืนต่อเนื่องไปเรื่อยๆกลับมาเป็นชายชาตรีขนาด 70-80 ยังกลับมาได้เลย อันนี้ยืนยันเลยครับ
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วยเนาะ
ช่วงนี้ที่แนะนำนะครับ ช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นด้วย
มีโปรโมชั่นใช่ฉลองครบรอบ 9 ปี Double Max Plus นี่อยู่มา 9 ปีแล้วนะคะ 1 กระปุกแบบนี้นะคะมี 60 แคปซูลทานได้ 2 เดือนเลยนะคะแถมมากับตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวพกพานะคะใน 1 แพ็คนี้จะมี 4 แคปซูลค่ะเอาไว้ออกนอกสถานที่สะดวกพกสะดวกนะคะ แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย DBMP เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้ให้ไปอีก 1 ตัวค่ะ ฉลองครบรอบ 9 ปีทั้งทีของแถมสุดพิเศษของเรานะคะตัวนี้เลยเป็น DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะตัวนี้ให้ไป 3 หลอดเลยให้หมดนี่เลย
เซตนี้นะครับเซตนี้หัวใจอยู่ที่ Double Max Plus 60 แคปซูลที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของท่านขึ้นมาได้เลย
กระปุก 60 แคปซูล ค่ะ
เซตนี้ 2,200 บาททานได้ 2 เดือนเลย
คุ้มมากๆสนใจก็สอบถามคุณอาได้เลย
นะครับ ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้ 086 347 4847 โทรปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ
347 4847 ค่ะแล้วก็ที่หลายๆคนถามมาที่พูดไปเมื่อกี้เนาะเป็น DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะเหมาะกับคุณผู้ชายที่ชอบถามว่าทำไมคู่ของตัวเองไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเวลาที่มีอะไรกัน
ก็ต้องมาอธิบายนะครับว่า Double Max Plus สูตรน้ำเนี่ยเพื่อให้คุณสุภาพสตรีได้มีโอกาสในการร้อนแรงขึ้น
วอร์มเครื่องรออุ่นเครื่องรอ
ในการวอร์มเครื่องให้ได้มากขึ้นเพราะไม่ใช่แต่คุณสุภาพบุรุษ กินไอ้แคปซูลแล้วแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาคุณผู้หญิงก็จะต้องมีความเร่าร้อนขึ้นมาตามนะครับ
แคปซูล ค่ะ ค่ะ1 หลอดก่อนมีนัด1
หนึ่งหลอด
ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีกิจกรรม1 ชั่วโมง
ค่ะ
รับรองได้เลยครับว่าสวรรค์อยู่แค่เอื้อมเลย
จากแมวน้อยจะเป็นเสือสาว ค่ะ
และช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นนะคะ12 หลอดราคา 1,000 บาทค่ะ12 หลอด 1,000 บาทสนใจก็
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยครับอยู่หน้าจอนี้ติดต่อกับกังฟูได้โดยตรงเลย
สอบถามข้อมูลได้เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว ค่ะสอบถามได้สำหรับทุกผลิตภัณฑ์เลยเนาะแล้วก็ส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้นะคะยินดีแล้วก็สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่อยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ใช่ครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองตอนนี้สถานการณ์ฝนฟ้าดินฟ้าอากาศทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดโควิดก็ยังอยู่
ค่ะ
อย่ากาดตกแล้วก็อย่าประมาทกับตัวเองป้องกันตัวเองไว้ให้ดีเพื่ออายุจะได้ยืนยาวแล้วก็จะได้ใช้
ค่ะ ดูแลตัวเองดีๆ
Double Max Plus ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
สำหรับคืนนี้ นอนหลับแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ